คุณยาย
อะไรจ๊ะ
มาตรวจไข้จ้า มาตรวจไข้จ้า
จ้า
ชื่ออะไรคะ
เจเงียมภาคีธรรมค่ะ จันทองจ้ะ
อ๋อ
เจเงียมจันทองจ้ะ เชิญนั่งจ้ะ สวัสดีจ้ะ
กินยาบ้างไหมจ๊ะ
กินจ้ะ ซื้อกิน
ไม่ได้ไปหาหมอเหรอ
ไป หมอมาเอง
ในประวัติขึ้นว่าไม่ไปเลย
ไป
วันไหนล่าสุด
เมื่อวันสองวันนี้เอง
มันขึ้นว่าไม่มีเลย
ไม่มี
ยายไม่ได้ไปเลย
ไปจ้ะ
กินบ้างหรือเปล่ายา
โลก กิน
มันขึ้นว่าไม่มีเลย
ไม่มี
ยายไม่ได้ไปเลย
ไปจ้ะ
กินบ้างหรือเปล่ายา
โลก กิน
ลุกเดินไหวไหม
วัดไข้ก็ไม่มี
เดี๋ยวมีที่วัดไข้มา
ไม่มี
เดี๋ยวมาวัดความดัน
จ้ะ ความดันก็ไม่มี
ยังแข็งแรงปกติดีใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ถ้าวันนี้วัดความดันแล้วขึ้นสูงจะเอาไปโรงพยาบาล
วันอะไร
โรงพยาบาลตรงนี้เอาไปนอนโรงพยาบาลสักสองสามคืน คุยกับญาติแล้ว ญาติบอกโอเค ใช่ไหมญาติอยู่ข้างหน้าใช่ไหม คุณมังกร
มังกร
ใช่ไหม เขาบอกว่าให้เอาไปนอนโรงพยาบาล
ใช่ หนูไม่ไปจ้ะ
ฮะ
ไม่ไปจ้ะ
ไม่ได้จ้ะยาย ต้องไป คุณมังกรเขาให้ไป เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะ
จ้ะ จ้ะ เชิญนั่งจ้ะ สวัสดีจ้ะ
กินยาบ้างไหมจ๊ะ
กินจ้ะ วันอะไร
โรงพยาบาลตรงนี้เอาไปนอนโรงพยาบาลสักสองสามคืน คุยกับญาติแล้ว ญาติบอกโอเค ใช่ไหมญาติอยู่ข้างหน้าใช่ไหม คุณมังกร ไม่ได้จ้ะยาย ต้องไป คุณมังกรเขาให้ไป เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเตรียมของไปนอนโรงพยาบาล